สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะวันนี้เราจะมา ดามสะพานไฟทอง ด้วย ตัว ฝาท่อจุบเนี่ยฮะ ฝาท่อจุบสารพัดประโยชน์นะครับ ทำไมเราต้อง ดามสะพานไฟทองนะฮะเพราะว่า ผมบอกเลยว่าสะพานไฟทองเนี่ย ข้อดีคือมันนำกระแสไฟของถ่านได้ เพิ่มมาอีกเกือบ 100% นะฮะซึ่งมันต่างทองแดงตรงที่ว่าทองแดงมันสามารถนำพลังงานไฟฟ้า ของถ่านชาร์จหรือถ่านอัลคาไลน์ได้น้อยกว่านะฮะอันนี้จะนำได้น้อยกว่าข้อเสียก็นอกจากตัวสะพานที่มันยุบง่ายนะฮะ ยุบง่ายมากเลยนะฮะ นี่ฮะยุบไปละ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสกปรกง่ายนะฮะต้องคอยทำความสะอาดนะฮะ พวกคราบพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้อะไรทำก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ สเตย์ไม่ใช่สเตย์คลีนมันเป็นเหมือนพวกน้ำยาทำความสะอาดคอมอะผมก็จำไม่ค่อยได้แต่เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะเอามาให้ดูนะฮะว่าใช้ตัวไหนนะฮะ เข้าเรื่อง ทำไมต้อง เนื่องจากว่าตัวสะพานไฟทองมันมีการยุบง่ายนะฮะ อันนี้ผมใส่ดามไปแล้ว ก็จะทำให้เวลาใส่ถ่านไปบ่อยๆเข้าเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ย ตัวหัวสะพานเนี่ยมันไม่แตะกับตัวถ่านทำให้ เปิดสวิตช์แล้วถ่านไม่แล่นนะฮะ เราก็จะเอาตัวนี้ดามกัน ถ้าใครติดตามคลิปผมมาตั้งนานเนี่ยมันก็จะมี การใช้ตัวเบรกเนาะตัด แต่นี้ก็คือฝาท่อจะมีความ แข็งกว่านะฮะ แข็งกว่าตัวฝาเบรกซึ่งทำให้โอกาสยุบจะยากยิ่งขึ้นนะฮะ พูดเยอะมาวิธีทำยังไงก็แค่เอาตัวฝาท่อเนี่ย เว้นระยะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ5มิลนะฮะ5มิล5มิลนะ แล้วก็เอามีดมาตัดออก ตัดออกให้เรียบร้อย ใส่ที่ด้านหลังของตัว สะพานไฟ มันก็จะช่วยงัดออกมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำการยัดเข้าไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็จะแข็งโป๊กเลย กดไม่เข้า อันนี้มาดูของตัวที่ ไม่ได้ใส่นะ ยุบเลยเห็นไหม กับตัวที่ ใส่ดามไปแล้ว ไม่ยุบ แข็งโป๊กเลยนะฮะ โอเค หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ สั้นๆง่ายๆ จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไลค์กดสมัครสมาชิกหรือช่วยดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ